สวัสดีค่ะกลับมาอยู่ช่องเราวันนี้เรามาอยู่กับ
สวัสดีค่ะ
ATEEZ
ใช่ ATEEZ อีกแล้ว
HALA HALA วันนี้เรามาดู
มา
dance
อ่าแต่เป็นเวอร์ชันที่เป็น dance dance practice
เวอร์ชัน dance ใช่จะเป็นยังไงเรามาดูนะคะ เตรียมข้อเข่าของคุณไว้ให้ดี ฉันว่าท่าเต้นเขาจะต้องไม่ธรรมดา
เออ อืม
อ๋อ
อ๋อ
มึงดูเขา popping กัน
เออ
ท่า
อืมอ๋อดีอยู่นะ
เออ
ชอบความแข็งแรง
อืม
โอ้โอ้โอ้
อือหือพลังเสียง
อืม เสียงดัง
เออ โอ้โหชอบ
เออดูแข็งแรงมากเลยอ่ะ
อุ้ยดูดิดูดิ
โอ
แกดูการล็อกท่าดิ
้ จังหวะเขาดีไง
เออ อุ้ย
โอ้อื
โอ
ม
้
โอ้มึงเขาเต้นเก่งมากเลยอ่ะ
มาก
โอ้แต่มึงกูชอบจังหวะอย่างนี้จังเลยเนี่ย
อืมอืม
เต้นดีมากอ๋อ
อ่า
โอ้ แยกซ้ายขวานะ
เออ
อืมเอออือหือชอบจังหวะการล็อกท่าต่างๆโอ้ตาย
โอ้ ล็อกกันแบบเป๊ะเป๊ะเวอร์วัง
อืมโอ้โห
โอ้โห อ
โอ้โอ้โอ้
ื มไก่แค่แบบ
โอ้
ตึกตึกตึกยังเก็บอ่ะ
เนี่ยเนี่ยท่านี้สวยมากเลย
โอ้
อืม
โอ้มันบึบลงไปอย่างนี้เลยอ่ะ
เอ ม
เขายังอยู่ไหมลูกจริงๆโอ้โหเตะยอดหน้าเลย
เออ
ว้าว
อ่ามาแล้ว
อืมโยนหมวก
เฟี้ยงทิ้งไปเลยจ้า
เนี่ย
เออ
ต่อยแรงมากอ่ะ
เนี่ยมึงดูดิเวลาเขาเต้นเขาแบบเขาใส่สุดมากนะแล้วอารมณ์แบบ
เออ
เนี่ยชอบแต่ความแบบอ๋อหักคอตัวเอง
โอ้ย
ชอบความแบบว่า ความแรงของทุกคนคือเท่ากันหมดอย่างเงี้ยดีเนาะ
ถูก
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยว้าวอ่ะ อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
โอ้ย HALA HALA ดีขนาดนี้เลยเหรอ
มึงกูขอดูเป็น stage ต่อได้ปะ
อ่ะ
ขอเป็น stage
ไปไปไป
ฉันว่าฉันจะต้องดูแบบ
เออไปไปหาดู stage ดีกว่า
มันจะต้องว้าวมากแน่ๆ stage จะดูซิมุมกงมุมกล้องจะถ่ายออกมาได้ดีไหม
อืม โอ้ย
อืม
โอ้ย อืม อืม โอ้
อืมดุนะ
โอ้โหเสียงคือแบบ
โอ้ ซาน
โอ
อู้ดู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 
้ อืม
อืม แบบนี้ก็จะเห็น inner ชัดขึ้นไปอีก
เออ เพราะมันมีการซูมหน้าให้ไง
เออโอ้
โอ้เนี่ยชอบท่านี้จังเลยอ่ะท่าที่แบบว่าเดินเรียงดาหน้ากันเข้ามาเนี่ย
ย โอ้เนาะ โอ้ อืม
อ๋อ กระดูกคอยังอยู่ดีไหมท่าน
โอ้ อุ้
โอ้ย
ย ชอบความล็อกอะ
จังหวะดี
ลายชัดแบบ โอ้ย
มาละแรปดุดุ
อืม
อืมเสียง โอ้โหเสียงดีมาก พลังเสียงสุดมาก มึงแล้วขนาด main vocal อะดูเต้นนะเต้นก็คือไม่ด้อยเลยนะ
เออ จริง
โอ้โห มึงวงนี้เขาแบบว่าการแสดงทางสีหน้าเขาดีทุกคนเลยเนาะ เนี่ย อืมดูโอ
โอ้ย
้
โอ้อูยองลูกอูยอง มีโทรโข่งด้วยจ้าโอ้ยชอบการตัดต่อว่ะ
อ่า มีอุปกรณ์เสริมนะ เออ
อืม
อายอมรับว่าการใช้อุปกรณ์เสริมนี่ดีมากนะ
เจ๋งมาก
อือหือ
ว้าว
ว้าว
คือมันแบบว้าวจริงๆอ่ะ
อ๋อนี่ไง มาละ โอ
โอ้ยอีมือนะ
้ สุดมาก
อู้เนี่ยหักคอ
อืม
โอ้
หนึ่งป๊อก
ย
อ่าหันมาพูดหนึ่ง
โอ้ ยอูยองน้องจบดีมาก
<laughs> ฉากจบสวยเออ
อูยองบอกแห่กูรอด
กูไม่ตาย
กูไม่ตาย
กูเป็นหนึ่งเดียวที่รอดอย่างนี้เหรอ
คอกูแข็ง
เออ <laughs> ไม่หักคอตัวเองด้วยจ้า
ไม่หักจ้า
อ๋อ
ตอนแรกอาจจะเตรียมว่าหักหักด้วยกันตายด้วยกันได้จ้ะเอ้ยกูรอด
อ่ะ กูจะเป็นหนึ่งเดียวที่รอด
โอ้ย stage มันมากเลยอ่ะ
ATEEZ ดีมากเลยนะเพลงนี้เนี่ย HALA HALA เนี่ย
เออเราไปอยู่ไหนมาวะ
ตอนอีแบบตอนที่ดู Dance Practice ตอนอีคลิปแรกอะว่าดีแล้วนะ
อืม
แต่พออันเนี้ยมันเห็นแบบการแต่งตัวใช่ไหมแล้วแบบเห็นการ
เออ
close up หน้าต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นอ่ะ
inner ถูก ถูก
มันรู้สึกว่ามันชัดขึ้นไปอีกอ่ะ
เห็นทุกอย่างชัดแล้วมันคือแบบ
เออ
เป็นอีกวงนะที่ stage คือกี่ครั้งกี่ครั้งก็คือพูดว่า stage มันดีมากอ่ะ
มันสุดมากเลยนะ
เขาใส่สุดเขาไม่มีกั๊กมันเลยทำให้เราแบบได้รับอารมณ์ได้รับ feel ทางนั้นมาใช่จริงชอบ
คือ คือทำให้อยากดูอีกอีกหลายๆเพลงอ่ะอืม
โอ้ยเดี๋ยวต้องมีมาอีกอะแหละเชื่อแต่อดใจรอนะคะ อดใจรอนิดนึงคือ
<laughs>
ATEEZ
นิดนึงนะคะ
อืมยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอ๋อถ้ามีคลิปไหนอยากจะแนะนำเอามาแปะไว้ได้เลยนะคะแปะไว้ให้เลยถ้า stage ไหนของน้องที่แบบรู้สึกอุ้ยปังพี่ต้องดูหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะคะ อ่า แนะนำได้นะ อ๋อใช่
ใช่ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อน
วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ